พบกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ที่อำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะพาท่านมาที่ ไร่พุทรานมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับ นี่อยู่บนเขานะครับ ตรงนี้เขา ตรงด้านโน้นก็จะเป็นดอยอ่างขางนะครับ อันนี้เราอยู่ใน ทางที่นี้เข้ามานะครับ ก็จะเข้ามาตรง โรงพยาบาลนะครับไชยปราการนะครับ ทะลุเข้ามาก็จะไปเจอร้าน เป็นพวก สวนเกษตรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการปลูกพุทราปลูกกระเทียมปลูกอะไรวันนี้เรามา ที่ไร่พุทรา นะครับพุทรานม ใหญ่มากนะครับ นี่ดูลูก ติดเยอะมากเลยนะครับ
ใครต้องการก็สั่งได้นะครับ
อืม อาจพลเป็นไง บรรยากาศ
ร้อนอ่ะ หายเย็นหายเย็น
เหรอ เอาเป็นไงท่าน
สุดยอด อร่อยมาก
ได้เยอะยัง
ได้เยอะแล้วครับ กับต้นนี่กรอบมาก
เขาขายโลเท่าไหร่เนี่ย
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับนี่ลองทานอย่างนี้ อันนี้เราต้องเจาะ
อันนี้ขายยูโรเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถ้าที่นี่สามสิบสี่สิบห้าสิบครับ
อ๋อสามสิบสี่สิบห้าสิบ
ถูกกว่าน้ำเขียวเยอะครับ
อร่อยกว่าด้วยครับ
อร่อยแน่นอนอยู่แล้ว
ยืนยืนยันยืนยัน
ฮะ
ยืนยันครับอร่อยกว่าเยอะเลย
อร่อยกว่าเยอะครับ
ค่ะอันนี้
อืม
ของลุงอันนี้ใช่ไหมของวันไหน
ส่วนพุทราธีรวรที่อร่อยสุดในรายการนี้แหละครับ
นี่ใช่ไหม
มีพอดีเพื่อนมันโพสต์กัน
อร่อยกว่าเยอะเลย
อืม
ต้องยืนยัน
นี่นกเจาะนี่ลองดู
ขอบคุณครับ
อืม
ต้องให้ต้องให้ต้องให้แขกเราทานของนกเจาะ
เออของมันจะอร่อยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ของมันแบบว่าเราขายไม่ได้ได้ไงเราต้องไปไปขายลูกแปรได้ไง
อื
เฮ้ยอันนี้หวานมากครับหวานหวานกว่า
ม
ก็ต้องไปเจาะแล้วแล้วหัวมันเรียบไงเทคนิคการเลือกก็คือดูหัวหัวหัวดูหัวดูหัวหัวพลิกหัว
อืม
คุณลุงไร่นี้ชื่อไร่อะไรนะครับ
สวนนี้เราถ้ามันเรียบนะแล้วมันรูมันลึกเนี่ยโอเค
อ่า
อ๋
เลย
ใครต้องการนะครับสามารถสั่งจองได้เลยเข้าไปในเว็บไซต์ได้นะครับ
อ ยืนยันเนี่ยกินให้ดูดีกว่า
อืมอ่ะ
ผมไม่ค่อยกินผลไม้เนี่ย
เป็นไง
อร่อยมากเลยปีนี้มัน
โอ้โห
หวาน
ประมาณกลางมกราครับ
หวานมากเลย
ไม่
กลางมกรา
เพราะคนถ่ายเองก็กินอยู่
ถ้าสั่งไปนี่ต้องมีขั้นต่ำไหมคะว่าต้องสั่งกี่โล
เขามีกล่องสิบโลห้าโล
สิบโลห้าโล
สิบโลรู้สึกจะหกร้อยสามสิบ รวมค่าส่งเรียบร้อยหมดเลยนะ
ค่ะ
อ่า
คัดคัดไซส์ใช่ไหมครับ
เธอกันให้หน่อย
มีคัดไซส์ใหญ่ ใหญ่ที่กลางอันนี้จัมโบ้แล้วจัมโบ้เลยค่ายไซส์ใหญ่
อืม
อรรถพลลองกินให้ดูหน่อยนะ
ไปให้ คุณแต่ละคนที่กินทานเก่งๆทั้งนั้นเลย
อืม
จัมโบ้หกร้อยเหรอ
หกร้อยสามสิบครับ ไม่จัมโบ้จัมโบ้ลูกใหญ่รวมกัน
อ๋อ
บางคนไปดูจัมโบ้อย่างเดียวเออทำไมลูกใหญ่มันเล็ก ความจริงเราแถมให้จัมโบ้เนี่ยความจริงเราคิดคิดราคาราคาหนึ่งแต่ว่าบางทีมันจัมโบ้ไม่ไม่มากไงเราเลยรวมไปให้
อืม
แต่แต่อร่อยกว่าน้ำเขียวกว่าน้ำเขียวมันจะฝาดฝาดหน่อย
แล้วมันอร่อยธรรมชาติเพราะผม
ใช่ใช่ครับ
ปุ๋ยนมหมักเอง
อืม
ใช้ปุ๋ยพุทราปุ๋ยนมหมักขี้งอน
อ๋อมีมีสูตรมีสูตรปุ๋ย
แล้วนี่ลุงเก็บเก็บไปเก็บไปกี่รอบแล้วเนี่ย ปีนี้
เพิ่งเก็บไปสามรอบเองครับ
สามรอบ
ช้ามากเลยธรรมดามันธันวาก็ออกแล้ว นี่มกราเริ่มจะเก็บเก็บเก็บได้ไม่เยอะแต่ธรรมดาเนี่ยแถวเดียวก็ได้สองสามตะกร้าแล้วโอ้ตอนนี้มานั่งคัดกัน
อืม
ปีนี้ติดไม่เยอะเหรอคะ
ติดไม่เยอะแปลงนู้นเยอะหน่อยถ้าอยากถ่ายรูปสวยแปลงนู้นแต่ยังยังยังไม่แก่
ไม่เป็นไรแต่ห้ามกินกันนั้นอ่ะ
อันนั้นทานได้แต่ว่าไม่ไม่อร่อยไง
ยังไม่หวานจัดค่ะ
ยังไม่อร่อยมันยังไม่ได้เก็บ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันจะอยู่ไกลกันนะปีเจอกันครั้ง
มาใช้ประกาศปลอดภัยหน่อย ที่อื่นที่เสียว
ปลอดภัยจากโควิด
เออมันปลอดภัยหน่อยที่อื่นเสียว
อ่ะแล้วสาวเป็นไงบ้าง
พี่ใจสวนนู้นไหนลุงบอกว่าถ้าจะถ่ายรูปสวนนู้น
สวยสวยสวยมาก
กินไม่ได้นะ
ส่วนไหนตรงข้ามเนี่ยเหรอ
มาถ่ายรูปมันไม่ซื้อซื้อของนะ
อืม
เขาอยากถ่ายรูปเหมือนอาปูน่ะ
สวยมากวิวตรงนี้
มาเยอะเนี่ยให้ผู้ถ่ายผู้ถ่ายอยู่
อ่ะมีเบอร์มีรายละเอียดอยู่แล้วใช่ไหมลุงอยู่ที่นู่นอ่ะ
มีที่ที่ที่ตรงนู้น
อ่าอ่าเดี๋ยวเราจะได้ลงไว้ใต้คลิปให้ นี่ โอ้นี่นี่ลูกใหญ่ๆอย่างนั้นเลย
อะไรมันจะฟินเท่ากับกินในสวนนะครับ
อืมนี่ดูดูคนกินนี่อร่อยเมื่อไหร่อ้าวคุณไผ่คุณไผ่ลองกินหน่อยเร็ว
ลูกเล็กนี่เท่าลูกใหญ่นะแต่นี่ยังยังไม่จับเท่าไหร่
เหรอ
ต้องรอให้วันพรุ่งนี้วัน
ทดสอบลูกลูกนี้นะครับ
ผิวเหลืองจะอร่อยมาก
ไผ่ไปไหนมันไม่มาเลย
อันนี้ราคาเท่าลูกใหญ่
อืมวันนี้กรอบกรอบกว่า
เนี่ยอร่อย
สี่ห้าสิบลูกได้โลหนึ่งลูกใหญ่นี่ประมาณสิบลูกก็โลนะเก็บ
ลูกเล็กนะ
อืม
แต่ถ้ามันหวานจริงนะอร่อย
เป็นไง
อันนี้ไม่ได้ห่อเนาะมัน
โอเคไหมครับอร่อยไหม
ปล่อยให้มัน
ผมไม่กินจริงๆนะเนี่ยผมไม่กินพุทรานะ
เดี๋ยว
แต่อันนี้มันแบบ
แต่นี่กินใช่ไหม
แต่นี่กินกินได้
ไม่มีแมงทอง
โอ้โห
มันมีแต่มันน้อยมากหน้าหนาว
ผลไม้ผมกินยากมากเลยนะจริงๆบอกตรง แต่ผมกินนี่ได้อะ
ต้องนั่งรถมากินที่นี่
ถูกแล้วมากินนี่ผมไม่ค่อยกินผลไม้นะจริง
บางคนบอกไม่ชอบกินพอกินแล้วต้องกินทุกปี
จริงๆผมก็ไม่กินนะพุทราแหละ
เราซื้อพอหรือเปล่า คุณพี่ต้อมพอหรือยังไหมคะ
ไม่ไม่
เอาลองกินลองกินให้หน่อยดิอร่อยไหม
ไม่ต้องห่วง
บอกบอกหน่อยบอกหน่อยว่าเป็นไง
ส่งได้ไม่ต้องขนไปด้วยเที่ยวไปสบาย
หวานกรอบ
อื้อหือ
หอม อร่อยค่ะ
โอ้
ที่ไชยปราการเท่านั้นนะคะ
นี่ นี่หน้าม้าหรือหน้าแมวเนี่ย
หน้าม้า
ไอโอโทรมาตามแล้ว
อ้าว นี่ดูครับ สวยงาม
แล้วรุ่นที่นั่นสั่งไว้
ลูกติดเยอะ
เรามองเหมือนสุกนะแต่หยิบมา
นะครับ ใครสามารถเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ
ลุง
จะสั่งจองได้เลยที่ที่ชัยปราการนะครับ ผมมาทุกปี ก็มากินทุกปีนะครับ ใครที่อยากเข้ามาก็มาเก็บได้เลยนะครับ เก็บที่ต้นเลยนะครับ หรือจะสั่งจองส่งที่กรุงเทพก็ได้ เดี๋ยวผมจะมีเบอร์มีรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ ท่านสามารถที่จะ สั่งซื้อนะครับ ตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับผม เอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ